ก็ของมันเคยนี่ครับ อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ พันตำรวจตรี ประชา พูนวิวัฒน์ ใครๆก็เรียกผมว่าไอ้ธนาเป็นน้องชายของคทาคุณาวัฒน์นักเตะปี๊บกะเหรี่ยงแต่นั่นเขาได้รับพระราชทานยศถึงพันตำรวจตรีส่วนผมมีก้างปลาทูติดอยู่ที่แขนเสื้อของเครื่องแบบเพียงสามอันเท่านั้นเพราะกินเงินเดือนแค่สิบตำรวจเอกสังกัดหน่วยรถถังในวังปารุสกวันสมัยอธิบดีเผ่าเรืองอำนาจ ต่อมาเมื่อปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นรถถังเหล่านั้นก็เปลี่ยนมือไปเป็นของคนอื่นผมจึงถูกถีบไปอยู่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเสียหลายปีโดยไม่ได้เงินเดือนขึ้นเลยก็เลยออกมาเดินเตะฝุ่นจนเกือบจะเข้าไปเอนหลังในลาดยาวตั้งหลายครั้งเพราะขณะที่รับราชการอยู่นั้นผมคบหาสมาคมกับพวกนักเลงอันธพาลมากมายจนใครๆพากันคิดว่าผมเป็นหัวหน้าแก๊ง เมื่อเห็นว่าอาตมาชักจะเข้าใกล้คุกไปทุกทีจึงคิดขยับขยายไปอยู่ที่อื่นให้พ้นจากผืนแผ่นดินไทยก็จะมีที่ไหนล่ะครับถ้าไม่ใช่เมืองลาวซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและภาษาที่ใช้ใกล้เคียงกับไทยเราหน่อยแต่ถ้าจะไปหากินด้วยการแบกหามหรือเป็นทหารรับจ้างก็สู้ไม่ไหวจึงอาศัยความรู้ภาษาอังกฤษงูงูปาปาปฏิภาณไหวพริบอีกนิดหน่อยไปสมัครเป็นล่ามของหน่วยไวท์สตาร์หรือดาวขาวที่สโมสรอเมริกันริมถนนวิทยุในที่สุดก็ได้เพื่อนคนหนึ่งช่วยให้ผมได้รับความสำเร็จสมประสงค์ทหารอเมริกันในไทยจึงจับตัวผมใส่เรือบินส่งไปอยู่กับหน่วยฝึกที่บ้านหมานเมืองปากซันตรงข้ามอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายของไทยเรา พอลงเฮลิคอปเตอร์ก็พบวิทยาโสพลศิลป์ซึ่งเป็นล่ามของหน่วยนี้แล้วอยู่ที่นี่มานานเราทักทายกันด้วยความดีใจไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนคนไทยในต่างแดนเขาพาผมไปยังบ้านพักที่สร้างด้วยไม้จริงแต่หลังคามุงจากมีเตียงผ้าใบสีเขียวชนิดพับได้แปดเตียงวางเรียงเป็นตับ ที่นอนของคุณอยู่ตรงนี้เขาชี้ไปที่เตียงริมสุดริมข้างฝานั่นผมโยนกระเป๋าเสื้อผ้าลงบนนั้นแล้วถามมีทหารอเมริกันกี่คนครับหกเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักผมพูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยได้นะต้องช่วยผมหน่อยนะวิทยาทำหน้าฉงนอ้าวแล้วคุณสอบผ่านมาได้ยังไงเรื่องมันยาวแล้วจะเล่าให้ฟังนะเขามองอย่างงงๆก่อนเดินนำหน้าพาผมลงจากบ้านพักไปยังเต็นท์สนามหลังใหญ่ที่กางอยู่ไม่ห่างเท่าใดนักก็พบทหารอเมริกันสวมเครื่องแบบหกคนกำลังนั่งกินเบียร์คุยกันอย่างสนุกสนานอยู่ในนั้นทั้งหมดหยุดพูดหันมามองผมเป็นตาเดียววิทยาเอ่ยขึ้นดังๆนี่คือมิสเตอร์ธนาคุณาวัฒน์ล่ามคนใหม่ของเรา อเมริกันรูปร่างสูงใหญ่หัวแดงตาน้ำข้าวพรวดพราดลุกขึ้นจากเตียงสนามพร้อมทั้งยื่นมือให้สัมผัส ผมคือร้อยเอกเพอร์ไรหัวหน้าทีมยินดีที่ได้รู้จักผมพูดไม่ค่อยเต็มเสียงนักเขาผายมือไปยังคนรูปร่างอ้วนใหญ่หัวล้านเถิกที่กำลังนอนเอกเขนกดื่มเบียร์อยู่บนเตียงตรงข้ามแล้วแนะนำนั่นคือสิบเอกอดัมผู้เชี่ยวชาญทางฝึกอาวุธผมพงกหัวให้นิดหนึ่งเพราะอยากเสือกมียศเท่าผม Good morning Sergeant ไอ้หมอ Good morning Sergeant ไอ้หมอนั่นชูกระป๋องเบียร์ขึ้นแล้วกรรโชกด้วยเสียงห้าวๆเฮ้ย ทหารอเมริกันคนต่อไปที่ร้อยเอกเพอร์ไลท์แนะนำให้รู้จักทำท่าทางเจ้าชู้กรุ้มกริ่มมีชื่อว่าเฮนริกเป็นจ่ากำลังนั่งคอพับคออ่อนอยู่บนม้าเตี้ยๆคงยัดทานเบียร์เข้าไปมากละมังผมคิด คนถัดมาคือพลทหารจอห์นสันเป็นพนักงานวิทยุรูปร่างเล็กท่าทางกระฉับกระเฉงดื่มเบียร์เป็นว่าเล่นเพราะเห็นกระป๋องเปล่าวางอยู่ข้างหน้ากองเบ้อเร่ออีกคนหนึ่งชื่อวอลเกอร์รูปร่างผอมสูงยศสิบเอกชำนาญทางวัตถุระเบิดและอาวุธหนักส่วนคนสุดท้ายเป็นแพทย์สนามมีนามกรว่าสิบเอกคลาร์กดูแผลบเดียวก็รู้ว่ามีนิสัยร่าเริง หลังแนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้ววิทยาก็พาผมเดินดูภูมิประเทศรอบหมู่บ้านซึ่งนับว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้มาอยู่ใหม่จึงทำให้ผมได้รู้ว่าหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนแหลมซึ่งมีแม่น้ำเล็กล้อมรอบทั้งสามด้านแล้วไหลลงทางใต้ไปบรรจบกับแม่น้ำซันแล้วไหลเรื่อยเฉอยไปออกแม่น้ำโขงตรงปากซันพอดี วิทยาชี้แจงต่อว่ามีทหารลาวฝ่ายขวารักษาเมืองสามกองพันตั้งอยู่ที่ไหนกันบ้างครับผมซักกองพันอาสาสมัครสิบสองอยู่ที่ภูตีนเป็ดสิบสามอยู่ห้วยเสียกองพันผสมยี่สิบสองอยู่บ้านท่าสีคุณเคยไปที่นั่นหรือยังเขาพยักหน้านั่งคอปเตอร์ไปครั้งเดียวเป็นยังไงครับรบกับลาวแดงและเวียดกงบ่อย เราแวะสังสรรค์กับชาวบ้านเพื่อให้ภาษาลาวกระดิกขึ้นหูหน่อยผมฟังรู้เรื่องทุกคำเพราะคล้ายกับภาษาอีสานของไทยเราเมื่ออยู่ไปนานคงพูดได้ไม่เห็นยากอะไรนี่นา วันเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนความรู้ภาษาอังกฤษชนิดงูงูปลาปลาของผมก็แตกฉานพอทำงานในหน้าที่ล่ามได้อย่างสบายไม่ต้องดำน้ำเหมือนเมื่อมาถึงใหม่ๆส่วนภาษาลาวนั้นได้สาวๆในหมู่บ้านสอนให้จึงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการพูดจา คุณคงอยากรู้แล้วว่าไอ้คำว่าดำน้ำที่ผมกล่าวถึงมันหมายถึงอะไรบอกให้ก็ได้ดำน้ำเราใช้กับพวกล่ามใหม่ที่ยังไม่ชำนาญในการแปลเท่าไหร่นักพอทหารอเมริกันพูดอะไรออกมาเป็นประโยคยาวสักหน่อยเขาจะจับใจความไว้เพียงสองสามคำแล้วก็แปลปลอออกมาเลยโดยแต่งเติมเอาเองให้ยาวพอกับที่ฝรั่งพูดเป็นใช้ได้ในทางตรงกันข้ามถ้าทางฝ่ายคนลาวพูดให้แปลแต่ไม่รู้จะแต่งประโยคยังไงจึงจะตรงกับคำพูดนั้นได้ก็ฝอยส่งเดชไปตามเพลงถ้าดำน้ำเข้าเรื่องก็รอดตัวแต่ถึงคราวเคราะห์หามยามซวยโผล่จากน้ำขึ้นมาหัวชนท้องเรือโป๊กเบอร์เลอร์คือแปลความหมายผิดไปอย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังตีนให้นายทหารลาวบางคนจับได้เพราะมันฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องแล้วก็กรรมของสัตว์ทีเดียวเชียว เช้าวันหนึ่งพลทหารจอห์นสันพนักงานวิทยุชวนผมไปจับปลาในแม่น้ำด้วยวิธีระเบิดคือเอาลูกปืนครกขนาดร้อยหกที่อเมริกันส่งมาช่วยเหลือลาวแต่สงสัยว่าจะด้านเพราะเก่าเก็บมายัดสายชนวนลงไปในแก๊ปแล้วผูกติดไว้พอจุดไฟโยนลงน้ำชั่วประเดี๋ยวเดียวมันก็ระเบิดตูมขึ้นมาทำให้บรรดาปลาใหญ่น้อยทั้งหลายถูกแรงอัดของน้ำตายเป็นแถวลอยขึ้นมาให้เราเก็บมันไปแจกทหารลาวเป็นการผูกมิตรเพื่อไม่ให้ทำมิดีมิร้ายเอาปืนจี้พวกเราและทหารอเมริกันไปขายให้ฝ่ายตรงข้ามซึ่งเคยปรากฏมาแล้วไอ้ของพันอย่างนี้เอาแน่ได้ซะเมื่อไหร่ล่ะครับจิตใจคนเรามันเปลี่ยนแปลงง่ายจะตายไปอย่างเท่าไหร่ก็ไม่มีวันถึงไม่ว่าจะอีกสักกี่ล้านปีก็ตาม ขณะที่จอห์นสันกำลังยงโยยงหยกจะทุ่มลูกปืนคกที่จุดชนวนไว้แล้วลงในน้ำและผมกำลังพังภาพบนที่นอนยางอยู่ฝั่งตรงข้ามใกล้ๆแอ่งน้ำวนเพื่อคอยจับปลาที่จะหงายท้องลอยขึ้นมาก็ได้ยินเสียงแคปตันเพอร์ไลส์หัวหน้าทีมตะโกนเรียกชื่อผมโหวกเวกหัวใจผมหลุดไปกองอยู่ที่สะดือเมื่อเห็นจอห์นสันชะงักการทุ่มลูกปืนเหลียวไปทางเสียงเรียกก็ชนวนที่เขาเอามาจุดนั้นยังเหลืออีกนิดเดียวก็จะระเบิดอยู่แล้วยังดันไปสนใจกับอย่างอื่นได้ถ้าเกิดมันตูมตามขึ้นมาทั้งจอห์นสันและโขดหินที่เขานั่งอยู่ก็จะกลายเป็นผุยผงกันในคราวนี้ผมพรวดพลาดลุกขึ้นจนที่นอนยางพลิกคว่ำหล่นลงไปในน้ำแต่ก็รีบตะกายเกาะที่นอนเอาไว้ได้พร้อมตะโกนดังๆโยนลูกปืนสิไว้จอนนั่นแหละเขาถึงได้ทุ่มมันลงไปเสียงน้ำแตกกระจายดังค่อยๆเพราะผมอยู่คนละฟากแม่น้ำไม่ค่อยได้ยินจนต่อมาจึงได้ยินเสียงระเบิดและไม่กี่นาทีปลาหลายตัวก็หงายท้องลอยฟอง ธนาเว้ยเพอร์ไลส์ปรากฏตัวที่ริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามว่าไงครับ ผมตะโกนตอบฐานเราเอาข่าววิทยุจากกองพันมาให้วิทยาไปไหนออกไปยิงนกแต่เช้าผมเกาหัวแกลกเพราะเป็นห่วงปลาที่กำลังลอยมาที่แอ่งน้ำวนถ้าไม่รีบเก็บมันจะลอยหลุดไปแล้วไม่มีทางจับได้แล้วเพราะน้ำไหลเชี่ยวรอเดี๋ยวครับท่านทำอะไรอยู่จับปลาเพอร์ไลหันไปพูดกับจอห์นสันสองสามคำผมจึงถือโอกาสตอนนี้คว้าปลาสองสามตัวโยนขึ้นฝั่งแล้วผลักที่นอนยางให้เกยตื้นก่อนเดินลุยน้ำซึ่งลึกแค่อกข้ามฟากไปหาหัวหน้าทีมตาเหลือบไปเห็นกระบอกไม้ไผ่ยาวศอกเศษหลายอันผูกติดกันเป็นแพมีลักษณะชอบกลลอยกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่กลางน้ำจึงคว้าดึงมาแล้วพลิกหงายดูเพื่อจะดูให้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ภาพที่ปรากฏในสายตาทำเอาหัวใจผมแทบหยุดเต้นไปชั่วขณะเพราะสิ่งที่ผูกติดกับส่วนล่างของแพด้านที่จมอยู่ใต้น้ำคือหัวมนุษย์ที่ถูกตัดอยู่แค่คอผมร้องขึ้นสุดเสียงเฮ้ย แล้วก็โยนทิ้งก่อนจะรีบโผล่เข้าหาฝั่งอย่างไม่คิดชีวิตเพอร์ไรเห็นการกระทำของผมจึงถามอะไรกันธนาผมอึกอักอาปากหอบด้วยความตื่นเต้นหวาดกลัวพูดไม่ออกอยู่ตั้งนานเป็นอะไรวะเพอร์ไลถามอีกผมรวบรวมสติก่อนตอบหัวคนครับ What เขาตะโกน Human Head เพอร์ไลสะดุ้งเฮือก ที่ไหนผมชี้ไปยังแพที่ลอยติดรากไม้ริมฝั่งน้ำด้านโน้นใช่แน่นะเขาย้ำก็เห็นกับตาหัวใครวะจะไปรู้ได้ยังไงเล่าไปเอามาดูคนลุกเกลียวขึ้นมาทันทีขณะส่ายหน้าปฏิเสธ No เพอร์ไลจึงตะโกนเรียกจอห์นสันที่นั่งสูบบุหรี่อยู่บนโขดหินอย่างสบายอารมณ์ให้เข้ามาหาแล้วสั่งไปลุยน้ำไปเอาแพนั้นมาจอห์นสันมองหน้าอย่างงงๆเพื่ออะไรกันธนาบอกว่ามีหัวคนผูกติดอยู่เขาหันมาทางผมแล้วพูดใส่หน้า Bullshit คำนี้มีความหมายเป็นเชิงว่าปั้นน้ำเป็นตัวผมจึงด่ามันเอามั่ง God damn จอห์นสันหลับตาปีมาจากไหนวะมึงถามใครก็ถามมึงนี่แหละพระเจ้าเท่านั้นจะตอบมึงได้ผมว่าเข้านั่นเพอร์ไลหัวเราะก่อนตัดบทไปไปไปเอามาดู จอห์นสันขว้างบุหรี่ทิ้งแล้วบ่นอะไรพึมพำสองสามคำก่อนโผล่ลงน้ำมุ่งตรงไปยังแพนั้นแล้วเอื้อมมือลากแพเข้ามาด้วยความระมัดระวังผมกับเพอร์ไลท์จ้องมองจนตาไม่กระพริบขณะที่มันใกล้ฝั่งเข้ามาทุกทีรู้สึกขนพองสยองเกล้าเมื่อจอห์นสันผลักแพหงายขึ้นมาบนตลิ่งเห็นหัวมนุษย์ผู้ชายแค่คออย่างถนัดชัดเจนใบหน้าเขียวคล้ำมีรอยเป็นจ้ำๆคล้ายถูกไฟจี้ติ่งหูซ้ายร้อยด้วยลวดเส้นเล็กๆซึ่งห้อยธนบัตรอเมริกันชนิดหนึ่งดอลลาร์ส่วนข้างขวาห้อยกระดาษขาวเขียนด้วยหมึกจีนสีดำเป็นภาษาฝรั่งเศสเบ้าตาลึกกวงโบเพราะถูกควักออกทั้งสองข้างเส้นผมดำสนิทมัดด้วยเชือกเป็นกระจุกผูกติดแน่นกับแพเพื่อให้ลอยตามน้ำไปได้ไกลผมเมินหน้าหนีขณะเพอร์ไลท์ถามใครรู้จักไหมไม่เคยเห็นผมตอบจอห์นคน Asian ใครใครเล่าเขาสั่นหัวก่อนแหงนหน้ามองท้องฟ้าเรียกหาพระผู้เป็นเจ้า Jesus Christ เพอร์ไลท์ถอดเสื้อยืดคอกลมออกคลุมภาพอันน่าทุเรศนั่นผมถอนหายใจโล่งอก ถ่ายรูปส่งไปยังหน่วยต่างๆตรวจสอบดูว่าเป็นใครเขาสั่งจอห์นสันแล้วจัดการฝังให้เรียบร้อยครับแคปเทนธนาเพอร์ไลท์หันมาพูดกับผมกลับที่พักฐานเราคอยนานแล้ว